สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับช่างกรศิลป์กินคำโป่มอีกแล้วครับ มื้อนี้เมนูปิ้งปลาเข๋งครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำปลาหวานสะเดาครับ มาปิ้งปลาเลยครับ ครับ โรยเกลือกันครับ เวลาเราปิ้งมันจะบ่ไหม้นะครับ ใส่เกลือ กับข้างครับ โอ้ย ครับ หอมๆ เลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ สุกแล้วครับ ครับ แล้วก็จะมาเฮ็ดน้ำปลาร้าหวานครับพี่น้อง สูตรช่างกรเองนะครับ ก็มีน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำบักขามเปียกครับ เติมผงนัวครับ คนๆ ให้ละลายครับพี่น้อง แล้วก็ใส่หอมแดงซอยครับ นี่เป็นพริกจี่ครับ เด็ดใส่เลยครับ หอมๆ พี่น้อง สูตรไผสูตรมันนะครับ แล้วแต่ความมักความชอบ โอ้ย นี่ที่เด็ดครับนี่ครับ <laughs> ฉีกปลาแดกใส่ครับ สูตรนี้รับรองว่าแซ่บนัวเลยพี่น้อง แซ่บต้องเลียมือเลียนิ้วพุ้นนะพี่น้อง <laughs> ของมันแซ่บนัวเนาะ แล้วแต่ผู้มักครับ แบบ โอ้ย สีสันครับ ความหอม แซ่บนัวครับ สุดยอดพุ่นแหละ แล้วก็มานี่ครับ ลวกผักกะเดาครับพี่น้อง ต้มน้ำไว้แล้วก็นี่ครับ คือน้ำแช่นะครับ น้ำเปล่าแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาลครับ น้ำเดือดแล้วก็เอาผักกระเดาครับ ลงไปจุ่มครับ นับ 1 ถึง 10 ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ สุกแล้ว <laughs> แล้วก็เอามาแช่น้ำเปล่าครับ ที่เราละลายเกลือกับน้ำตาลไว้นะครับ สีจะได้สดครับ เขียวสด นี่ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ